Happy Coffe ี่กาแฟอินทผลัมกาแฟเพื่อสุขภาพแคสซันเมล็ดกาแฟสายพันอาราบิก้าร้อยเปอร์เซนต์ซึ่งให้คาเฟอีนต่ำน้ำตาลน้อยกรีนหอมและรสชาตินุ่ม Happy Coffe ี่เป็นกาแฟที่อุดมไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการสูงซึ่งเรามีการคดสดัรนวัตถุดิบที่มีคุณค่าทางโภชนาการและประโยชน์ต่อร่างกายมากกว่า10ชนิดในซองเดียวเรียกได้ว่าทาน Happy Coffe ี่ซองเดียวก็เกินคุม้ม หนึงในสารสกัดที่โดดเด่นใน Happy Coffee g o คืออินทผลัมผลไม้มงคลที่อุดมไปด้วยคุณค่าว,วิตามินเกลือแร่และมีไฟเบอร์สูงนอกจากนี้ยังอุดมไปด้วยสารสกัดที่มีงานวิจัยและคุณภาพระดับสากลอาทิจากสมอพิเภกสารสกัดจากขมิ้นชันสารสกัดจากโกจิเบอร์ี่สารสกัดจากอาซาอิเบอร์ี่สารสกัดจากมาจิเบอรี่และสารสกัดจากแครอททำให้ Happy Coffee j o มีส่วนช่วยในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระมีส่วนช่วยในเรื่องของการควบคุมระดับคอเลสเตอรอลในเลือดช่วยลดระดับน้ําตาลในเลือดและบรรเทาอาการปวดข้อต่อและกระดูกรวมถึงอาการโรคเกาซึ่งได้สารสก,กัดนําเข้าอโวคาจากประเทศเนเธอร์แลนด์ซึ่งเป็นสารสกัดที่มีส่วนผสมของอโวคาโดและสารสกัดจากถั่วเหลืองมีส่วนช่วยดูแลเรื่องกระดูกข้อต่อ Happy Coffee g o นอกจากเป็นกาแฟเพื่อดูแลสุขภาพแบบองค์รวมแล้วยังมีส่วนช่วยในเรื่องของการบำรุงสุขภาพสายตาลดผลกระทบจากแสงสีฟ้าซึ่งเป็นแสงจากจอคอมพิวเตอร์หรือแสงจากหน้าจอมือถือเพราะเรามีสารสกัดหลากหลายชนิดอาทิเช่นลูทีนสารสกัดจากดอกดาวเรืองโกจิเบอรี่แครอทและวิตามินคอมเพล็กและยังมีส่วนช่วยดูแลเรื่องผิวพรรณและความหย่อนคล้อยอีกด้วย อีกหนึ่งสิ่งที่ไม่พูดไม่ได้คือเรื่องของครีมเทียม Happy Coffee g o ใช้ครีมเทียมจากมะพร้าวซึ่งไม่มีไขมันทารานไม่มีคอเลสเตอรอลมีรสชาติที่หอมมันนัวกลมกลม่อมมีส่วนช่วยในเรื่องของการเผาผลานอุดมไปด้วยไขมันที่ดีต่อสุขภาพและมะพร้าวยังมีส่วนช่วยเรื่องของการบำรุงผิวพรรณและเส้นผมแถมมาอีกด้วยดังนั้น Happy Coffee g o สามารถทานได้ทุกเพศทุกวัยตั้งแต่วัยรุ่นวัยทำงาน และผู้สูงวัยที่ใส่ใจสุขภาพเพราะนอกจากจะได้ลิ้มรสกาแฟที่หอมหวานแล้วยังมีคุณประโยชน์ต่อร่างกายอีกนับไม่ถ้วน